เราเห็นคนที่จะเป็นเจ้าของมงกุฎหรือยังคะพี่ปุ้ย
เออมีแววมีแบบนี้
มันหลายคนมาก
อืม
คือสลับกันวันนี้เราก็มองว่าสงสัยคนนี้อ้าวอีกวันหนึ่งเอาสงสัยคนนี้
อืม อืม
มันมีความขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ท้ายที่สุดแล้ววันที่จะตัดสินชะตากรรมเนี่ย final แน่นอน เพราะดูแล้วอย่างทุกปีเนี่ยครึ่งทางเห็นละในใจเนี่ยเห็นเลยว่า ทั้งคะแนนหลังบ้าน performance หรืออะไรก็ตามเราเห็นเลยแต่ปีนี้เนี่ย ลำบากใจ ทุกคนดีหมด
สมมติว่า สมมติว่าถ้าได้สามคนแรก สามคนที่เข้าไปแล้วเรา set zero วัดแค่ตอบคำถามหรือเรายังยึดคะแนนหลังบ้านด้วย
ถูกเลย คืออย่างนี้ปีนี้เราทำการบ้านนะคะได้ปรึกษากองแม่ด้วยนะ แล้วได้ปรึกษา กรรมการที่เคยเป็นมาหมดแล้วปีนี้เราจะดูแม้กระทั่งว่าคะแนนหลังบ้าน เท่ากัน
อืมอืม
สมมติ คะแนน ทุกอย่างเท่ากัน performance เลย ดูเลยว่าตอบคำถาม final พอเข้าสามปั๊บ set zero เลย
อืม
นั่นหมายความว่าการเข้าสามเนี่ยแสดงว่าคะแนนหลังบ้านคุณเนี่ย
ดีอยู่แล้ว
ถ้าไม่ดีเราไม่ให้เข้า
อืม
ออกไปเลยเพื่อป้องกันความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นสามคนเนี่ย จะเป็นคนที่บ่งบอกเลยว่าใครก็ได้อย่าพลาด
ก็คือการันตีว่าถ้าณวันนั้นใครตอบดีที่สุดตามหน้างานเลย
ตอบ performance
อ่า
นะคะแล้วก็ความมั่นใจในค่ำคืนนั้นถ้าคุณมีแววตาลังเลแม้แต่นิดนึงสมมติตอบดีเท่ากันหมด
อืม
performance ดีเหมือนกันหมด
อืม
แววตาที่กรรมการได้เห็นทั้งหมดว่าคุณไม่มั่นใจ
อืม
คุณพลาดเลย มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แน่นอนพอตัดสินออกมาจะมีทั้งคนถูกใจไม่ถูกใจไม่ใช่คนที่ตัวเองเชียร์
อืม เตรียม
ใช
บ้าง
่
เตรียมรับตรงนี้ยังไงบ้างครับ
แล้วก็จะตามด้วยดราม่าค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ดราม่ามาตลอดปีนี้ดราม่าเยอะมากเอาใจไม่ถูกคนนี้ก็บอกว่าคนนี้ต้องได้ด้อมนี้ก็บอกว่าด้อมนี้ต้องได้ด้อมนี้ก็บอกด้อมนี้ต้องได้
อืม
แต่อย่างที่บอกค่ะ ที พี เอ็น ก็พิสูจน์ที่เห็นในหลายยุคหลายสมัยแล้วว่าเราไม่ได้แคร์เรื่องกระแส ไปกว่าเนื้อแท้ของนางงามจริงๆ เพราะไม่งั้นไม่ต้องจัด
อืม
เอากระแสดีกว่า
เพราะคนที่รู้ดีที่สุดน่าจะเป็นคนหลังบ้าน
อย่าง
ใช่พี่เลี้ยง
ด้วยแบบ อ่า
คนที่อยู่ในกองมันมันอยู่กันมาสี่สิบสองวันมันเห็นเลยนะ
อย่างอย่างอย่างบางกระแสเขาบอกว่าคือแบบถ้าสมมติมีคนมาพูดอะไรกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ฟังหมดเลยค่ะถือเป็นข้อมูลแล้วจดโน้ตหมดเลยกันลืมโน้ตหมดแล้วสังเกตดูด้วยตาตัวเอง
คือเราเรารับฟังแล้วเราดูพฤเราดูพฤติกรรมด้วยว่าเป็นจริงๆไหม
ซึ่ง รับฟัง คนที่ฉลาดต้องรับฟังให้หมดแต่จะบอกให้ว่า พอรับฟังแล้วมันก็ขำพอเรามาจับสายตาดู สิ่งที่เขาเล่ามาบางเรื่องเป็นเรื่องตลกไร้สาระเป็นเรื่องของเสียงลือเสียงเล่าอ้างไม่ได้มีประเด็นเลย
อ่า อืม
ค่ะ
เพราะณตอนนี้มันก็แบบอ่ะเดี๋ยวแบบแม่ปุ้ยพูดอย่างนู้นมีลืออย่างนี้มีลืออย่างนั้น
ใช่ ลือเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเราหัวงอกแล้วว่าเราผ่านการดราม่ามาเยอะเราผ่านคนโกหกมาเยอะเราผ่านคนที่มีลูกเล่นมีแท็กติกมาเยอะเราดูออกหมดบางครั้งเราก็สอนแผนนะให้คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเลยเพื่อนเราอะ
อ่าเรื่องปั่น
ซ้อนเข้าไป
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครคนนี้
อืม
มันจะได้ของจริงมันจะได้เรื่องราวจริงๆออกมาค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะตัวเต็งที่ทุกคนลุ้นมาตั้งแต่ต้นจะมีอะไรพลิกไหมหรือว่าม้ามืดที่จะมาเนี่ยจะทำให้หลายคนช็อกหรือเปล่า
นี่สิตอนนี้ ตอนนี้บอกไม่ได้ บอกไม่ได้เลยเพราะว่า top ห้ายังบอกไม่ได้เลย เพราะว่าเราเห็นแล้ว ทั้งรอบชุดว่ายน้ำที่ขอนแก่นรอบ คิว แอนด์ เอ เอ่อ Answer to the Universe มันเห็นหลายอย่างนะ ว่าคนที่ชนแสงเนี่ย มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย วันเดียวคืนเดียวเปลี่ยนบริบทชีวิตเลยก็มีหลายคนอันนี้ลุ้นสนุก ลุ้นสนุกกลัวเหมือนกันค่ะว่ามันน่าจะมีการ พลิก
มีใครที่หลุดหลุดออกไปจากวงโคจรจนน่าตกใจบ้างไหมคะจะช็อกใจแฟนนางงามอะไรแบบนี้พี่ปุ้ย
ก็ณตอนนี้นะ มันเบียดกันมากกรรมการที่ดูอยู่ทุกวันยังบอกเลยว่าปีนี้ลำบากใจ วันนี้มันยังไม่มีใครหลุดแบบสุดขั้วแต่คิดว่ามีหลุดแน่นอน
อืม
เพราะจากคะแนนหลังบ้านคะแนน ความพร้อมวินัยมันเห็นเห็นมาหลายคนมัน มีความ หลุดคิวเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วคนที่จะ ชายขึ้นมาแทนที่ล่ะคะม้ามืดหรือคนที่คาดไม่ถึง
มามืด มามืด
นอกโฟกัส
อืมอารมณ์มีค่ะหลายคนมาก
มีไหมคะพี่ปุ้ย
อยู่ดีๆสวยขึ้นมาแล้วก็มีพลังขึ้นมาก็หลายคนมากค่ะ
อย่างพรฟ้าให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเราเลือกคนเข้ามาในองค์กร เราก็ต้องดูที่นิสัยใจคอด้วยอันนี้อันนี้แม่มองอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่แม่ปุ้ยว่า แม่ปุ้ยว่าทุกคนค่ะเลือกแบบนั้นเพราะว่าถ้านิสัยใจคอไม่ไหวเข้ากับใครก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ เอาไปกองแม่ก็หนักใจ
อืม
สมมุติกองแม่กรรมการเขาให้คุณให้ท็อปคุณให้มงคุณแล้วคุณจะทำงานกับเขายังไง
อืม
เขาก็มาด่าเราสิว่าเรื่องนางงามยังไงไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นมันต้องมองไปใช่แค่กองของไทยแลนด์มันต้องมองไปถึงกอง The Universe ว่าเขาต้องการอะไรคุณเป็น force for good จริงหรือไม่คุณมีพลังที่เขาพูดถึงจริงหรือไม่ ค่ะ ลุ้นมาก ลุ้นแบบว่าปีนี้มันลุ้นเหงื่อแตกเหงื่อแตนจริงๆคอยติดตามชมนะคะ
ขอเรื่องสัญญา
อ่า
มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ว่า
ค่ะ
ปีหน้ายังไงคะแม่
เรายังยัง
ปีหน้าก็ต้องเดินหน้าจัดต่อ
อืม
ปีนี้ก็ได้มีการวางแผนคุยกับคุณเฟรดว่าปีคอนคอนเซ็ปต์ปีหน้าจะเอาอะไรยังไงดีค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ยังเป็น
ยังอยู่กับพี่ปุ้ยอยู่ใช่ไหมคะลิขสิทธิ์แม่คะ
ยังอยู่ยังอยู่ลิขสิทธิ์ยังอยู่กับแม่
ค่ะก็พูดอย่างนี้กันทุกปีเนาะแล้วแม่ปุ้ยก็ตอบเหมือนเดิมทุกปีว่าเดี๋ยวไปรอปีหน้าเห็นทำก็คือทำ
อ่า อืม
ก็ถามกันอย่างนี้หลายปีแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าอัปเดตนะตอนนี้ ปีหน้ายังเป็นพี่ปุ้ยทำอยู่
ทำค่ะ ใช่ค่ะ
อื
ปีนี้คาดหวังขนาดไหนคะกับการเลือกนางงาม
ม
ก็อยากให้คนที่เขาพร้อมจริงๆ
เพราะ มัน ไม่ได้เข้ารอบมาสองปีแล้ว
เออการเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเข้ารอบหรือเปล่าเพราะ เงื่อนไขและสภาพแวดล้อมไม่ได้เกิดจากเราเราก็คิดว่าเราเลือกดีที่สุดนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าเรามั่นใจอย่างหนึ่งว่านางงามของ ที พี เอ็น ทุกคน ก็ ถึงแม้จะไม่ได้เข้ารอบ แต่ก็ไปได้ดีทุกคนค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะพี่ปุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ